สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าขออนุโมทนาสาธุนำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มื้อเช้านี้ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อใหญ่เพิ่นมีการทำบุญตักบาตรแล้วก็ทำพิธีบวงสรวงก่อนเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม แมน
นั่นล่ะเป็นจังใดภาพบรรยากาศหลายๆคนก็สิเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่บอสโจเพิ่นให้ความเคารพนับถือพี่น้อง
อืม อืม อืม
บ่ว่าสิเป็นคุณย่าสุภาพจังสี่เนาะ
อืม
ปู่สนชัยจังสี่แหม
อืม
มาร่วมพิธี
ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เป็นเรื่องปกติ เกือบทุกวง ทุกวงเลยก็ว่าได้
ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะเปิดฤดูกาลเพิ่นสิมีการทำบุญแล้วก็บวงสรวงอ่าบวงสรวงวงว่าจังซั่นซะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในที่นี้มื้อนี้ถือว่าเปิดก้อนหมู่ก้อนพวกอีหลีสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็สิเปิดวันที่ยี่สิบสามนี้ผู้ทำพิธีก็บ่แม่นผู้ใดอื่นไกลพี่น้องปู่สนชัยสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออได้มาเฮ็ดพิธี ร่วมกับบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ทุกอันนั่นแหละพี่น้องบ่ว่าสิเป็นวงใหญ่รถแห่
ค่ะ
ก็มาร่วมมาหยังกันแล้ว หลายๆคนก็ว่า หลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทางปู่จังสี่ก็ได้ให้โอวาท
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอสโจยมนินทร์อ่าแล้วก็อีกหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่ากันว่ามาพร้อมหน้าเพียงตานั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเฮาได้ฟังคำเว้าที่ปู่สนชัยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้มีการเว้ากับอุ๋งอิ๋งหลายๆคนถึงกับน้ำตาไหลพี่น้อง
แมน
นั่นล่ะเฮาสิเอาคลิปวิดีโอขออนุญาตนำคลิปวิดีโอบางส่วนบางตอนมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ
อืม
ก็ด้วยความของเจ้านั้นเดินสายเที่ยง เจ้าบ่ได้ไม่เลี้ยวไปถามผู้นั้นเลี้ยวไปถามผู้นี้ เจ้าไปของเจ้าเอง นี่คือสิ่งที่เจ้าทำถูกต้อง แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าก็อย่าลืมปู่กันผูกดวงไว้กับพ่อแล้วก็ขอให้มีหยังให้ถามพ่อให้จะเว้าอันใดก็แล้วแต่ก็ให้เจ้าอยู่กับพ่อให้พ่อกับเจ้าเป็นเสือกขาวมัดกันไว้ให้แน่นเอาเสือกมาให้ปู่เอาอยู่ใส่บักคอมันมานี่ดู
ฟาดติดกันเลย
ปังทั้งพ่อปังทั้งลูกแหละปู่
นั่นล่ะพี่น้องหลังจากที่หลายๆคนได้เห็นคลิปนี้แล้วพ่อใหญ่ เอฟซี
อืม
แฟนคลับ บางคนหักแบบบ่มีขอแม่อีหลีหักองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆคนเขาไปอ่านคอมเมนต์พี่น้องในช่องของอ่าระน้อยลำเพลิน
อืม อืม
Official เนาะขออนุญาตนำคลิปบางส่วนบางตอนของช่องระน้อยนี่ล่ะพี่น้องมาให้พี่น้องได้เบิ่งซึ่งเห็นหลายๆคอมเมนต์บางคนบอกว่าน้ำตาไหลพี่น้อง
อืม อืม
น้ำตาไหลเห็นปู่เว้าแล้วน้ำตาไหลน้ำพอลูกพอโจอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่า
อืม
สาธุสาธุนำพาวงสาวน้อยแล้วก็ลูกทีมเฮงๆดังๆปังๆรวยๆจังสี่แม่พ่อใหญ่
อืม
อ่าน้ำตาไหลน้ำสองพอลูกเพิ่นเป็นคนดีก็เจอแต่เรื่องดีๆรวยๆไปน้ำกันนำพาทุกคนในวงรวยๆ
อืม
นี่ล่ะคือความหักความ จังใดล่ะพ่อใหญ่
ปรารถนาดี
ความหวังดีความปรารถนาดีเนาะที่เอฟ
อืม อืม
ซี แฟนคลับเหนียวแน่นอีหลีพ่อใหญ่
แมน
อ่าบางคนคือจังว่าหักบ่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเจอกับมรสุมอีหยังก็ตามพร้อมสิอยู่เคียงข้างแล้วก็คอยให้กำลังใจสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม แมน อืม
ก็ถือว่าพลังหักของ เอฟ ซี ที่มีต่อสาวน้อยนี่สุดยอดอีหลีพ่อใหญ่
เข้มแข็งสุดๆพี่น้อง
แมนค่ะ
เสียได้จากหลายๆครั้งเนาะพี่น้องเนาะเวลาเจอปัญหา เวลาวงมีปัญหา
ค่ะ
เจอดราม่าผู้ที่อยู่เคียงข้างบ่ไปใส่เลยนั่นก็คือ
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับ
ค่ะ
อ่าสิคอยปกป้องบ่ว่าสิเป็นลูกเต้าเอ่อบอสโจจังสี่
ค่ะ
เออแล้วเวลาเพิ่นอ่าประสบความสำเร็จกะกลุ่มเรานี่ล่ะพี่น้องเอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับนี่ล่ะก็ร่วมแสดงความยินดี
ค่ะ
อ่าทุกครั้งเป็นจังสี่ตลอดถือว่า
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยนี่บ่ธรรมดาพี่น้อง
ค่ะ
ถ้าสิเว้ากันตามอันนี้แล้วเนาะถือว่าเป็นวงหมอลำที่มีคนติดตามในรูปแบบของ YouTube ก็ดี หรือว่าในเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็ดี
ค่ะ
มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของวงการหมอลำแล้ว
ของวงการหมอลำในเมืองไทย
สองล้านกว่าคน
ค่ะ
อืมอีกจะน้อยก็สิแต่สามล้านแล้ว เป็นตาดีใจน้ำบอสโจอิหลีพี่น้อง
แม่นค่ะ ในทุกแพลตฟอร์มเนาะเรียกว่าเอฟ
แมน
ซี แฟนคลับเข้าไปติดตามบ่ว่าสิเป็นในรูปแบบของอ่าเพจ หรือว่าในรูปแบบของ
อืม
YouTube แล้วตอนนี้สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นสิเปิดใหม่อีกหนึ่งช่อง
อืม
นั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดพี่น้อง
แมน
ซึ่งเพลงใหม่ของเพิ่นสิปล่อยมื้ออื่นลำเพลินไอดอลโชว์เป็นเพลงแรกปฐมฤกษ์เจิมมันเถาะพ่อใหญ่
อืม
เจิมให้กับช่องใหม่สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนั่นล่ะ แต่ว่าบางคนก็ยังหาบ่ทันได้พ้ออยู่สำหรับช่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม อืมมีวิธีบอบอกพี่บอกน้องเนี่ยเปียงน้อย
ค่ะ ที่หาบ่ทันได้เห็นบ่แม่นหยังพี่น้องเพราะว่าตอนนี้อาจสิเป็นหนึ่งละช่องเพิ่งเปิดใหม่
อืม
แล้วก็สองยังบ่ทันได้มีวิดีโอเพิ่นยังบ่ทันได้ลงคลิปวิดีโออีหยังก็เลยสิเฮ็ดให้หายากจักหน่อย
อืม อืม
อ่าเคล็ดลับง่ายๆพี่น้อง ถ้าผู้ใดที่หาบ่ทันได้พ้อเนาะ
อืม
ก็คือพิมพ์เข้าไปเข้าไปในหน้าของ YouTube นี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็พิมพ์เข้าไปสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดพี่น้อง
อืม
อ่าสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดพอจะพิมพ์เข้าไปแล้วจังสี่แม่นบ่
อืม
มันสิมีจุดไข่ปลาสามจุดพี่น้องบ่เห็นดอกอ่าจุดไข่ปลาสามจุด มุมขวาบนพี่น้อง มุมขวาบนจิ้มเข้าไปเลยพอจะเห็นจุดไข่ปลาสามจุดจิ้มเข้าไป
อืม
แล้วมันสิมีขึ้น ตัวกรองการค้นหากับความช่วยเหลือและความคิดเห็น พี่น้องกดเข้าไปคำว่าตัวกรองการค้นหา
อืม
อ่ามันสิมีตัวกรองการค้นหา เข้าไปหาคำว่าช่องพี่น้อง จิ้มเข้าไป เข้าไปหาคำว่าช่องพอแต่เข้าไปหาจิ้มเข้าไปคำว่าช่องแล้ว มันสิขึ้นให้เลือก
อืม
มันสิเห็นช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดพี่น้องก็เข้าไปกดติดตาม
อืม
กดกระดิ่งได้เลย นั่นล่ะพี่น้องตอนนี้อาจสิหายากจักหน่อย
อืม แมน
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่พี่น้องมืออื่นนี่แล้วได้เพิ่นสิปล่อยเพลงในมืออื่น
แมนค่ะ
ปล่อยซิงเกิลใหม่
ค่ะ
เออนั่นก็คือซิงเกิลหมอรำอิหยังก่อ
อ่า
ลำเพลินไอดอลบ่
ลำเพลินไอดอลโชว์พี่น้อง
เออ
ค่ะ
อืมอันนี้ที่พี่น้องได้ยินอยู่นี่ก็เป็นศาสตร์เป็นศิลป์อีกอันหนึ่งของวงการอันบ่แม่นวงการของภาคอีสานเฮา
ค่ะ
เออนั่นก็คือการร้องสารพันยะ
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะซึ่งประเภทนี้เอ่อเขาเอิ้นอย่างบุญทอดเทียน
บุญทอเทียนเป็นประเพณีของคนอีสานเนาะพี่น้องเนาะเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่สืบทอดมาตั้งแต่พุ่นละรุ่นปู่ย่าตายายพุ่นละพี่น้อง
อืม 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 ก่อนสิออกพรรษา
อ่าก่อนสิออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ประเพณีบุญทอดเทียนนั่นแหละตามหลักศาสนาพุทธ
อืม อืม
แล้วนั่นล่ะพี่น้องหลายๆคนเนาะเมื่อคืนกสิฮู้ว่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดสกลนครบ่พ่อใหญ่
อืม
ร้านบาวแดง
อืม
แล้วถือสำหรับน้องอุ๋งอิงได้นอนแค่บ่กี่ชั่วโมงอ่าหลายๆคนทีมงานบ่สิเป็นบอสโจเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สาวน้อยเสดิร์ดแบน
อืม อืม อืม
นอนประมาณตีห้าเห็นน้องอุ๋งอิงเพิ่นเว้าพ่อใหญ่นอนประมาณตีห้า
อืม
ตื่นหกโมงเช้าจังซี่แหม
อืม
นั่นล่ะแต่ว่านางกะสู่อีหลีพี่น้องยอมรับใจสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
งาน อืม
แล้วมื้อแลงเนี่ยสิเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
เอาไปอีกที่มาแรง
ไปอีกมื้อแลง
สารเสด็จแบนอีก
สาวน้อยเสดิร์ดแบน
อ่าตัวรับงานผมจะเปิดเนาะรับงานโอ้งานหลายพี่น้องเออนั่นละ
ค่ะ นั่นละพี่น้องกะสุดท้ายเนาะพ่อใหญ่เนาะกะเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังจากนี้เปิดฤดูกาลใหม่พี่น้องก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาปลอดภัยทุกการเดินทางงานเข้ามาหลายๆสำหรับฤดูกาลนี้แล้วก็ตลอดไปนั่นแหละพี่น้อง
อืม จังสันละพี่น้องจังสันกสิจากล่าล่าจากพี่น้องไปตับนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วมาพอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ